วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง ฉันถูกสั่งให้ปล่อยมือจากโลกที่เรียกว่าความฝันเขามาบอกมากดดันให้หยุดลงแค่นั้นรักที่เจ็บจนท้อใจทุ่มเทยังไม่มีความหมายแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรไม่มีใครสนวันนี้ ตอนนี้ พอแล้วถึงเวลา วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้งพอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง จะปลุกตัวเองจากฝันที่หลับไหลจะเปิดดวงตา มองฟ้าที่เปลี่ยนไปไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายใจฉันอีก วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง จุดไฟให้ฟ้า สว่าง จะไม่ยอมมองกลับหลัง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วความอ่อนแอที่เคยได้ผ่าน วันที่ต้อง ลุกขึ้นมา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  ลุกขึ้นมา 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 ลุกขึ้นมา
ครับวันนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เราเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนะครับถึงแม้เราจะได้นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเราดูเหมือนเราจะขาดแรงจูงใจในการเล่นแล้วก็การทำเกมนะครับต่างๆนะครับอย่างหนึ่งที่ เข้าใจก็คือเรื่องของสนามที่หญ้าค่อนข้างจะแตกต่างกับสนามอื่นๆนะครับเป็นหญ้าพันธุ์ เขาเรียกว่าเป็นหญ้าใบใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสูงแต่ว่าในนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับก็ถือว่า ในครึ่งแรกนั้นนะเราเล่นได้ไม่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นครึ่งที่เราเล่นได้แย่ที่สุดในในในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าพอหลังจาก การแก้เกมของโค้ชแล้วก็กลับลงมาในช่วงของครึ่งหลังแม้ว่าเราจะโดนนำไปก่อน สามหนึ่ง แต่ว่าวิธีการเล่นทุกอย่างนะครับนักฟุตบอลทุกคนก็สามารถที่จะ กลับขึ้นมานะครับที่จะเล่นได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับใน สี่สิบห้า นาทีที่เหลือก็นำมาซึ่งการเสมอ สามสาม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมนึงเพราะว่าเราสามารถที่จะ สามารถที่จะเก็บหนึ่งแต้มจาก Esan ยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้แข็งแกร่งในบ้าน มากๆทีมหนึ่งนะครับแล้วก็ปีนี้เราก็ได้สี่แต้มจากพวกเขานะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องขอยกย่องนักฟุตบอลทุกคนในสปิริตนะครับแล้วก็ อยากให้วันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับแฟนๆมาช่วยกันเชียร์เยอะนะครับ เราถ้าเราสามารถที่จะชนะ ที โอ ที ได้ก็จะอันดับก็จะขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ให้กันเต็มสนามนะครับช่วยกันบอกต่อนะครับแล้วก็เราคงจะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์แล้วก็มีกิจการ มีกิจกรรมที่จะโปรโมทนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม นี้อีกเยอะแน่นอน แล้วก็ ช่วงนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ผมก็จะไม่ได้อยู่นะครับก็จะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะพาทีม ชาติ สิบหก ปีไปแข่งขันที่อิหร่านนะครับในทัวร์นาเมนต์ สิบหก ปี ชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งจะเอาสี่ทีมสุดท้ายเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกนะครับก็อยู่ในสายเดียวกับ อิรักโอมานนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนะครับซึ่งในเกมแรกนั้นเจอกับออสเตรเลียวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเจอกับอิรักแล้วก็ ยี่สิบหก ก็จะเจอกับโอมานนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันส่งกำลังใจเชียร์ให้กับเด็กๆทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ฟุตบอลโลกได้อีกครั้งแล้วก็เป็นการปูพื้นฐานนะครับอันแข็งแกร่งให้กับทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับมาช่วยกันเชียร์นะครับผมจะไม่ได้อยู่ ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทุกคนนะครับผมคิดว่านักฟุตบอลนะครับทีมงานทุกคนแล้วก็ ทั้งโค้ชด้วยทุกทุกคนนะครับก็พร้อมนะครับเต็มร้อยอยู่แล้วในกับเกมในบ้านแล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาเชียร์กันนะครับให้มันเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ
The game is hard, hard game. I don't know why have a lot of water in the pitch there. So the pitch is not in, in good condition because of the water, and it's not raining. So they put the water, a lot of water be- before the game. During the game, we score first, and after that we slow down in the first half. But in the locker room, we correct the things, push little bit for the spirit, and that's why we, we draw the game. So three three is good. Like I talk with the player, when we go away, we cannot lose. If you cannot win the game, you try to draw and make a, make a point. So it's good, good for us.
ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากนะครับตั้งแต่ก่อนที่เรามาสนามแล้วก็เห็นสภาพสนามนะครับก็มีน้ำขังเต็มเลยนะครับก็ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าฝนก็ไม่ไม่ตกนะครับแล้วก็น้ำแต่ว่าน้ำเต็มสนามเลยนะครับแต่ว่าถือว่าก็โอเคนะครับเราก็สามารถทำประตูขึ้นนำได้ก่อนนะครับแต่โอเคเราจบครึ่งแรกมาเราอาจจะถือว่าเล่นกันช้าลงนิดนึงผ่อนจังหวะเกมลงนิดนึงนะครับแต่โอเคพอเราได้แก้ไขปรับปรุงกันช่วงพักครึ่งนะครับพอครึ่งหลังมาเราก็สามารถต่อสู้กันจนเสมอได้นะครับก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีนะครับและเราก็มักจะบอกกับนักฟุตบอลเสมอนะครับว่าโอเคเรามาเกมเยือนเนี่ยเราจะแพ้ไม่ได้เช่นกันคือถึงแม้ว่าเราชนะไม่ได้แต่อย่างน้อยต้องมีแต้มนะครับต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับ
No, it's not, it's not the left back. It's a long ball, and the Brazilian player, they have good quality, good skill. So we have to give the, the good way for the player also. There is some player, Brazilian players, skillful player, dribbling, so he make his movement very well. He dribble and cross. So I think he have the good quality. We have to know that.
ครับมันก็คือต้องก็ต้องยอมรับด้วยว่าคู่แข่งเขาก็ถือว่ามีนักเตะที่มีคุณภาพเช่นกันนะอย่างโอเคอย่างประตูที่เสียมันก็คือมันมีลูกยาวอยู่ลูกหนึ่งใช่นะครับแต่ว่าอีกลูกหนึ่งเช่นกันก็ที่นักเตะบราซิลนะเบอร์สิบเก้าของ Esan นะก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เลี้ยงบอลเก่งนะครับเป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่ดีคนหนึ่งเลยครับก็ต้องก็ต้องยกความดีความชอบให้เขามาดีกว่าครับ
เขาก็เป็นเกมที่แบบโอ้โหลุ้นสนุกมากนะครับ ก็ เราตามจาก สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอ่อตามตีเสมอ สามสาม ได้ได้ใจ ขอชื่นชมครับ ขอชื่นชมจริงๆว่าสำหรับทุกคน นักเตะฟุตบอลสตาฟโค้ชทุกคนนะฮะแฟนคลับ ที่ทำให้เรา กลับมาได้นะครับหนึ่งแต้มจากบ้าน อีสานซึ่งมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มที่มีคุณค่าเหลือเกินนะครับ แล้วก็นัดหน้านะครับไปเจอกันที่ยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับวันที่ ยี่สิบสาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ เจอ ที โอ ที นะครับเวลา หกโมงเย็นนะครับ ไปเชียร์เยอะนะครับ
ครับสวัสดีครับครับบอลเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่สุดมันนะครับในเกมเยือนนะครับก็ ทั้งนำหลายรสชาติครับทั้งนำทั้งตาม นะครับ มันมีทุกรสชาตินะครับก็ ต้อง ให้เครดิตกับหัวจิตหัวใจของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ทีมงานที่ สามารถ สู้กันเกินร้อยได้ขนาดนี้ครับ วันนี้สุดยอดครับถ้าใครได้ดูนะครับก็สุดยอดที่สุด สุดยอดครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกในเกมนี้นะคะ ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็นำแล้วอะค่ะ ความรู้สึกก็ใจของเราเนี่ยเนาะ ชนะแน่นอนใช่แล้วนะคะ
ได้อยู่แล้วสามแต้ม
แต่มาดูท้ายๆเกมแล้วนะคะ ก็ เกิดความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่น่าค่ะ มันไม่น่าไม่น่าเสียประตูแบบง่าย ๆ ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ ไม่อยากจะกล่าวถึงนะคะสำหรับบุคคลที่เนาะ
เออนะคะ แต่ก็
เอียงๆไปนิดนึง
วันนี้ก็นักเตะทุกคนทำได้ดีเต็มที่มาก
เต็มที่มาก
ๆ ค่ะ วันนี้เรียกเรียกได้ว่าเกมวันนี้ของอีสาน
ค่ะ
เยี่ยมมากเลย
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้นักเตะอีสานทุกคนนะคะถึงวันนี้จะเสมอไม่เป็นไรเอาไว้
ไม่เป็นไรยังไงวันนี้ก็
แมตช์ต่อไปขอให้เราได้สามแต้มละกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะอีสานทุกคนค่ะ ก็ถือว่าเล่นดีมากแล้วก็ที่สำคัญเก่งก็ขอชื่นชมละกันที่สามารถตีเสมอนะคะอีสานยูไนเต็ดได้ยังไงก็เป็นกำลังใจละกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอีสานยูไนเต็ดหรือว่า
ใช่ค่ะ
Chiangrai ยูไนเต็ดนะคะเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมแล้วก็รวมไปถึงกองเชียร์นะคะ Chiangrai
ใช่วันนี้กองเชียร์น่ารักมากค่ะ
อ่าค่ะก็แค่นี้ค่ะ